บัดนี้วันที่26มิถุนายน2568เป็นวันที่57ข้าพเจ้าสุภัธนาสุรินตากรก็โต421หนึขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริและมนลต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นะระลึกมีสติะระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อเนี่ยการะพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน อรหังสมาสัมพุทโธภะควาพุทธังภาควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภะควตาธัมโมธัมมังนัมมัสามิสุปฏิปันโนภะควโตซาวาคังโคสังคังนัมามิอรหังสมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุโตคุเนหิธารมาโนธานิปารมีหิจัติสติยาวชีวังอาหางพุทธังธัมมังสังคังสารังฆาโตปูเชมิราตานตยังธัมมังจารามิโสธิเน สมันตาจักวาเรสุอัตตาฆันตุเทวตาสัทธาม,มังมุนิราชาสาสุนันตุสาัากขโมฆะทงังสเคกาเมจรูเปขิริสีคาราตเตจันทลิเขวิมาเนทีเประเตจะคาเมตรุนาคาหาเนเเคหาวัตุมีเเเตภุมมาจจยันตุเทวาชาลาทลาวีสเมยักคันทัปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาราวาจานางสาทะโวเมสุนันตุ ธรรมะสวนากาโออายัมพัทันตาธรรมะสวนากาโออายัมพัทันตาธรรมะสวนากาโออายัมพัทันตา <c oughs> นโมต,สต,ตโสมัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระหัสโตสัมมาสัมพุทธัสสะพูดทางสารนังฆาฉามีทำบางสารนังฆาชามีสังครงสารนังฆาฉามิ ทุติยมปีพูททางสารนังฆาฉามีทุติยมปีทำบางสารนังฆาฉามิทุติยมปีสังคงสารนังฆาฉามิตติยมปีพูททางสารนังฆาฉามีตติยมปีทำบังสารนังฆาฉามีตติยมปีสังคงสารนังฆาฉามินาทิเมสารนังอันยังพุทโทเมสารนังวรังเอเตนาสัจจาวาเชนะาโสติเมหตุสัพพทานาทีเมสารนังอันยังทมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจาวาเชนะาโสติเมหตุสัพพทา นาธีเมสารนังอัญยางสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจัวเชนะโสธิเมโหตุสัพพทาผู้ทางนาเมรัตนาปูตะสรีราชิตตังธรรมังนาเมราตนาปูตะวิสุทธิสาลังสังคังนาเมรัตนาปูตะสุสีลทิฏฐิเอตังนาเมติราตนาราตนาตยวหังสัมมาสัมโมสริตะวัตุ วิเศษภูตังอัญโยยานยุตตาคู่นาโยฆ่าว่าสัปปรภวะตังอสุมีตยยมหีปีตเทวะญาถาติทันเทเอกังวินาตทิทิตาเรสสาม,มาสามพาเวนะโลเกกะทาจีจ่าชีเรนจ่าปาตุภูตังคัมพีรา,านวิสยังอติทุทธาสัตถังวินยยหีปันทิตาเชนหีวิชัญญรูปังโลกรมหีเกหีจีกะฐานจุประภณียังเกสันจีสุดถูวิธิตังคุณนกายายะ นาเมหิเยวะชนะตาญาสุวีสุตัมปิสมุปัสสตังมนาสีสุธทธาปสาธทานังปุญญาธิกาณมะสมุนณมะสมุตตามะปุณณภูมังทุกขาปมุจชนะมุขาสรารนังคตานังปูชาระเหสุปะระมังอภิปูชนเยยังนิพานาสัชิกิริยายุปานิสัยญาถังสัมมากิเลสามาลาโสทนาสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสะเลหูป,ปะเสวนียัง ปาเนหิจาปีสารนาง้ามนียเมวะตัสมาหิตังตีรัตะนางสารนางคตามหาระรัตินทิวังขะนเนสุนัมสมานาปูเชมาจาปิสสะตังสุปะสันนาจิตตาตัดฐานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนาตฐาสุกะเตนะสุขีพระเวมุเตเชนาตสะจะาสาธาปีสุวัตีโหตุโยเจทะธรรมะวินยัยมหิปะมาณภูโต โลกุตระาพิสมยโยนิยโตสุพภชังตัสโสปนิสยาะจายายะอัยัมปิโหตุวัตถุตตเยปริจิโตสุปสาทกาโร <c oughs> โยจะขุมาโมหามลาปกัศโทสามังว่าพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสาปาสาวินิโมจะยันโตปาเปสีเขมังชนะตังวิเนย,ยัง พูดทางวารันตังศีลสา,านามามิโลกาสานาธันจะวินายากันจะตันเตช่าสาเตชย,ยสิทธิธโหตุสพันตรายาจาวินาสเมนตุธมโมทโชโยวิยาตสาสัตถุท่าเสสีโลกาสวิสุทธิมะคังนินยานิโกธรมรมทธาสทารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนทำม,มังวารันตังศีลสา,านามามิโมหะป,ปะทาลังอุปะสันตทาหางตันเตช่าสาเตชย,ยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจาวินาสเมนตุสัทธัรรมมาเสนาสุขตานุโคโยโลกาาัสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสายางสันตินิโยชชโกาจะสวาขาตะตะธรรมมังวิธิตังกโรติสังคังว่าลันตังาศีลสานะมามิพุทธานุพุทธังสัรลมะศีลสิทธิถิงตันเตชักสาเตชยาสิทธิโหติโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุ นาโมอะระหะตสัมมาสัมพุทธะมะเหสีโนนาโมอุตตมะธรรมมัสสะสวาขาตัดเสวะเตนิทาหน้าโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีละทิฏฐิโนหน้าโมโอมาตายารัชสารตานตนาตยะสาสาธุการหน้าโมโอมากาตีตัสสาตัสสาวัตถุตายสาสปิหน,น,น,น้าโมการาปภาเวนวิฆาชันตูอุปัฐวานาโมการานุภาเวน สุวัตทีโหตุสัพพธานาโมการรัสะเตเชนะวิทิมหิโหมิเตชาวา